โอเค ครับนะฮะเราก็เจอนะฮะนางฟ้านะครับโอ้นะฮะนี่เลยมาจากทางภาคอีสาน
ค่ะ
นะฮะหน้าตานี่อย่างกับคนมาจากโซนประเทศเกาหลี
มา
อ่าหรือว่าญี่ปุ่นไปงั้นนะฮะขาวบอกเลยว่าขาวสวยมากนะฮะชื่อว่าน้อง
แพ้ค่ะ
น้องแพรนะฮะเป็นคนจังหวัด
สกลนครค่ะ
สกลนครนะฮะโอ้โหนี่เธออยู่กับความงามมาตลอดหรือเปล่า ใช่ไหมทำงานเกี่ยวกับอะไร
อ๋อเป็นทำงานเกี่ยวกับบริษัทเอกชน
บริษัทเอกเอกชนนะฮะเคยเป็นพวกนางแบบอะไรพริตตี้อะไรก็ไม่เคยใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่เคยก็ทำงานเอกชนบริษัทเอกชนทั่วๆไปนะฮะทำงานอะไร
เอ่อเป็นพวกแอดมินเช็คสต็อกของให้บริษัท
เอ๊ะ โอ โอเคนะฮะนะอ่าสวยแบบนี้โสดไหมเนี่ย
ไม่สน
ไม่โสดละโอ้ยน่ารักจังนะฮะเป็นไงเออน่ารักจัง
คนจ่ายเงินอยู่นั่น
อ้าวคนนี้คนนี้นี่ไงกำลังถ่ายทอดสดด้วยโอเคแม่นะฮะกล้ามใหญ่มากชื่อว่าน้องอะไรฮะ น้ำโอเคนะฮะหน้าตาน่ารักอีกคนนะฮะสองร้อยสี่สิบแปดคนที่เข้ามาดูพวกเรานะฮะเห็นไหมขอสักห้าร้อยถึงเจาะนะถ้าไม่ห้าร้อยไม่เจาะได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคครับนะฮะเรามาดูความสวยกันต่อนะฮะวันนี้ครับน้องแพรมาเจาะอะไรกับพี่
เจาะสะดือค่ะ
เจาะสะดือนะฮะเป็นการครั้งแรกไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกนะฮะนี่ครับสะดือของเธอนะฮะเป็นสะดือที่เจาะยากนะฮะสำหรับบรรดาช่างทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะพี่แจ็คบอกเจาะยากพี่แจ็คจะทำนายว่าเธอต้องเจาะแล้วเจ็บเข้าใจป่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าพี่จะพยายามให้เราเจ็บน้อยที่สุด
ได้
คิดว่าพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วนะนะฮะเอาละสี่ร้อยละสี่ร้อยละนะลุยเลยนะนะไม่รอแล้วแหละนะโอเคเอ้านะฮะขอบคุณน้องๆด้วยที่มาอุดหนุนวันนี้มาเจาะอะไรกัน เจาะหูใครเจาะหูยกมือขึ้นเย่มือว่างด้วยโอเคนะฮะเอาโอเคสี่ร้อยคนนะฮะเราเข้ามาดูกันนะครับกับพี่แจ็คดอสัน ต้องทำใจนิดหนึ่งเพราะว่าเจาะยากจริงๆนะครับอะไรที่มันเจาะยากพี่แจ็คก็จะเหนื่อยเหมือนกันครับนะฮะเพราะว่าไม่อยากให้น้องๆทุกคนที่มาใช้บริการเจ็บนะฮะเราพยายามที่จะทำให้เธอเจ็บน้อยที่สุดนะฮะเอาเป็นว่าพี่จะไม่ให้เราเจ็บเลยได้ไหมดีไหมแพรดีนะโอเคฮะเอากล้องจับจ้องนะฮะกล้องของแฟนเรานะครับน้องน้ำจับจ้องที่สะดือได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่สะดวกที่สุดในเวลาเจาะนะฮะเราจะเจ็บน้อยนะอันดับแรกคือเราอย่าเกร็ง ผ่อนคลายเยอะๆนะฮะโอเคนะครับอันดับสองพี่จะทำอะไรแล้วแต่พี่นะฮะเพราะว่ามันสะดวกพี่นะครับโอเคนะครับพร้อมนะฮะนี่คือแจ็คดอสันนะครับสุดยอดมือหนึ่งของโลก ที่เจาะแล้วนะครับสะกดคำว่าเจ็บไม่เจอแต่ว่าของเธอนี่เจาะยากจริงๆมาดูกันว่ายากขนาดไหนนะฮะโอเคแค่นี้เองนะฮะพี่ก็จะทำให้ตัวเองเจ็บเหมือนกันนะครับโอเคนี่ฮะเสร็จเรียบร้อย
โอ้ไวมาก
แป๊บเดียวเอ้าเขาบอกไวมากนะฮะ
ครับ
อ่ะโอเคเธอเลือกปีกอะไรมา
ปี
ปีกอีกาพญายมใช่ไหมโอเคปีก
ปีกนางฟ้า
ปีกนางฟ้าโอเค น่ารักดีนะฮะโอเคโอเคนี่คือเสร็จแล้วเราจะให้ทางน้ำจับจับจ้องก่อนนะฮะ
โอ้ไม่มีเลือดเลย
ตรงไหมน้ำ
ตรงครับ
โอเคนะฮะแอนบอกว่าตรงแล้วก็กล้องฝั่งนี้ตรงนะฮะแล้วก็อ่าฮะโอเคหมดละเดี๋ยวพี่ใส่หัวให้ก่อนเดี๋ยวพี่คุยรายละเอียดอีกนิดนึงนะฮะ นะครับโอเคนะครับ พักอยู่แถวไหน
อยู่ปิ่นเกล้า
ปิ่นเกล้านะขับรถอะไรมา รถยนต์นะฮะไม่ใช่ซาเล้งถ้าซาเล้งมันกระแทกนะกระแทกแล้วเลือดจะออกได้เราจะทำให้เลือดไม่ออกนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวถามนางฟ้าตัวน้อยๆเมืองอะไรนะ สกลนครนะมองกล้องเจ็บไหม อ๋อโอเคนะครับเหมือนมดกัดพี่ให้พี่สบายใจแล้วแหละนะโอเคเดี๋ยวพี่ขอล้างก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้เธอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค
หกร้อยกว่าคนละ
หกร้อยกว่าเกือบจะเจ็ดร้อยละ
หกร้อยแล้วจ้านะครับโอเคจับกระจกครับจับกระจกตรงนี้โอเคโอเคนะฮะนี่คือตรงนะฮะเห็นป่ะแต่ว่าเธอใส่ปีกเนี่ยปีกมันจะค้ำตรงพุงนะฮะนี่นะไอ้เรื่องตรงไม่ต้องห่วงตรงมากถ้าจริงแล้วเอาหัวใจรู้ตัวกลมจะสวยกว่าถ้าปีกเนี่ยกลัวมันจะค้ำตรงนี้เข้าใจป่ะโอเคนะสวยครับไม่เจ็บนะไม่เจ็บครับเดี๋ยวพี่มีการปิดให้แล้วก็สอนการดูแลรักษาแบบถี่ถ้วนให้นะฮะนะโอเคยิ้มหวานให้พี่หน่อยนางฟ้าบ๊ายบาย โอเคอ่ะนะครับหกร้อยกว่าคนนะครับนะฮะโอเค โอเคนะครับขอบคุณครับ